เราปักหลักรายงานสดนะครับกันอยู่ที่บริเวณซอยอัยรา 2 หรือที่เรียกกันว่าถนนเลียบคลอง 2 ที่นี่เรียกว่าชุมชนสุทธิรักพัฒนาหมู่ที่
ค่ะ
9 ตำบลคลอง 2 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีผู้ชมครับสาเหตุที่เราลงพื้นที่กันมาเนี่ยก็เพราะว่าด้านฝั่งซ้ายของผมฝั่งขวาผู้ชมคือคลอง
ค่ะ
2 นะครับคลอง 2เนี่ยทะลุกับคลองรังสิตประยูรศักดิ์ด้วยทะลุคลองเปรมก็ได้แต่ปัจจุบันจุดที่เรายืนอยู่น้ำมันเน่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สีดำขุ่นมากๆเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคือมีเหตุการณ์คุณผู้ชมปลามันลอยตายเป็นร้อยเป็นพันตัวณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จุดนี้ครับเพราะว่ามีการปล่อยเนี่ยน้ำเสียลักษณะคือเป็นสีดำเนี่ยไปในพื้นที่ของชุมชนนี่คือภาพล่าสุดตอนนี้จะเห็นว่ายังคงมีฝูงปลาเนี่ยลอยอยู่ในคลองสภาพคือก็จะเห็นว่ามันมีคล้ายๆกับออกซิเจนหรืออะไรผุดขึ้นมาหน่อยแต่ว่าปลาเนี่ยมันลอยขึ้นมาแล้วด้วย
อ้อ น้ำนี่คือดำเมี่ยมเนี่ยนะคะ แล้วถ้าทีวีมีกลิ่นจะรู้ได้ว่ากลิ่นมันโชยมาแตะจมูกนี่ไม่ได้หอมเลยนะ มันมีกลิ่นเหม็นเน่านะคุณเออ
ครับ ครับ ทีนี้เมื่อประมาณบ่ายสองที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของจังหวัดปทุมธานีของเรานะครับก็มีการรายงานสภาพบรรยากาศของพื้นที่ คลองสองแห่งนี้ครับก็บอกว่าวันนี้ประชาชนบริเวณริมคลองสองหมู่ที่7นะครับร้องเรียนมาว่าคลองเนี่ยมันเน่าเสียมีตาปลามันลอยตายส่งกลิ่นเหม็นอย่างที่คุณปอเปี๊ยะบอกไปมาดูก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคือสภาพ
อืม ค่ะ
น้ำเน่าปลาตายจริงๆและก็กลิ่นเหม็นมากๆจากการสอบถามชาวบ้านริมคลองก็บอกว่าน้ำในคลองมันเน่านะครับมาประมาณ 3-4 วันแล้วซึ่งน้ำเนี่ยจะดำปลาเนี่ยลอยตายนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้ปลาเนี่ยลอยขึ้นมาหายใจเยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
และก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าปลามันตายแล้วกลิ่นก็เหม็นเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคหรือไม่ก็อยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาตรวจสอบกันด้วยนะครับในเรื่องนี้ทีนี้เมื่อเราได้ทราบข่าวนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
สำคัญนะครับเพราะว่าคลองสองมันจะเชื่อมต่อกับคลองต่างๆมากมาย
ค่ะ
มาคลองสายหลักคลองสาขาต่างๆเจอหมดนะฮะแถวปทุมธานีเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนหมู่มากในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เลยลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมสภาพตอนเย็นเนี่ยกลับไปโป๊ะพอดีนะครับคือนี่คือตอนเย็นๆเนี่ยน้ำมันสีดำจริงๆนะครับที่ถนน
อืม ค่ะ
อัยราเอราวัณ2นะครับ
คือพอคุณลงพื้นที่ไปถามจริงคุณเห็นกับตาคุณตกใจไหม
จะให้ดูภาพนี้นี่คือไม่ใช่แม่น้ำสองสีนะฮะ
เออ เออ ๆ ๆ ๆ
มันเป็นจังหวะที่เราเจอจัดจะคือมีการปล่อยน้ำจากท่อระบายน้ำออกมา
โอ้โฮ
นะครับสีดำเนี่ยคือน้ำเสียส่วนสีที่มันดูขุ่นๆหน่อยก็เป็นน้ำคลองทั่วไป
คือเรียกได้ง่ายๆเลยเห็นชัดๆเลยอะว่ามันมีการปล่อยน้ำเสียหรือปล่อยบางอย่างที่มันเป็นสีดำเมี่ยมเนี่ยมาปะปนกับคลองที่ชาวบ้านเนี่ยพบเห็นแล้วก็ใช้กันปกติ
ครับ ครับ ที่สำคัญปลาเนี่ยลอยตายต่อหน้าต่อตาแล้วด้วยก็เลยถามชาวบ้านนะครับว่าพี่ริมคลองแบบนี้อยู่กันได้อย่างไรเพราะว่าเราอยู่เนี่ยโอ้โหแทบจะปิดจมูกกันเลย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าก็ต้องทนอยู่กันไปแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้หน่วยงานหรือว่าคนที่มันแอบปล่อยน้ำเสียเนี่ยนี่นะฮะปลาลอยตายต่อหน้า
โอ้
อยากจะให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปด้วยไปฟังเสียงชาวบ้านเขามีการสะท้อนปัญหาดังกล่าวทนมานานแล้วไปฟังกันครับ
มันก็ดำออกมาเวลานั้นมันไม่ดำอยู่ทุกวันหรอกนานๆมันก็จะดำบางทีเวลาปล่อยอะไรเงี้ยไม่รู้ใครจะปล่อยไปทางไหนป้าก็ไม่รู้นะ <laughs>
แล้วน้ำดำๆเนี่ยมันเหม็นไหม
เหม็นบางทีเหม็นปล่อยมาที่แรกก็จะเหม็นลูก ตอนนี้มันก็จางมาแล้วนะมันไหลไป ก็ต้องทนนะลูกจะไปไหนแล้วแก่ๆแล้วจะไปไหน
แต่เมื่อ2-3 วันล่าสุดเนี่ยมันเป็นเยอะ พอตรงเมื่อ2-3 วันที่ฝนมันตกอะเข้าพายุเข้าอะ มันก็มีน้ำปล่อยออกมาก็เลยมีส่งกลิ่นเหม็น มีทั้งสีดำแล้วก็ขยะ
ขยะด้วยใช่ไหม
ครับ
เหม็นไหมครับ
เหม็นครับ
เหม็น
ปลาตายเลย
คือเราเห็นปลาเนี่ยมันลอยขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
เห็นแบบนี้แล้ว ใจเราเนี่ย
มันก็ทำให้สภาพจิตใจมันนั่นไง สารพิษมันเยอะฮะ น้ำมันก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยน้ำมันก็แห้งลง
คืออยู่ประจันหน้ากับคลองเนี่ยทุกวันก็ต้องทนสูดดมอย่างนี้ตลอดเลยพี่
ครับผมก็ทุกวันนะฮะ กลิ่นมันก็โชยขึ้นมา
คุณผู้ชมครับนี่คือเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่ต้องทนกันมาอย่างยาวนานจริงๆเมื่อไหร่ที่ฝนตกหรือว่าเมื่อไหร่ที่มันปล่อยน้ำออกมาเนี่ยทั้งกลิ่นก็เหม็นทั้งปลาก็ตายโอ้โหสภาพแวดล้อมเรื่องของเชื้อโรคก็ไม่ดีจริงๆแต่ต้องทนอยู่เพราะว่าบ้านเขาย้ายไปไหนไม่ได้จริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เวลาประมาณ 22:45 น.จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าสภาพของแม่น้ำลำคลองเกิดอะไรขึ้นบ้างยังคงมีการปล่อยน้ำออกจากท่อระบายน้ำหรือไม่ตามกันมาเลยครับคุณเปียะกับคุณผู้ชม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็นี่คือชาวบ้านนะฮะสวัสดีครับคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูกันข่าวของเราด้วย
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะเห็นบอกว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปดูน้ำสดๆก่อนนะคะว่ายังปล่อยน้ำสีดำมาหรือเปล่าคุณชินอย่างที่บอกว่าเวลาปล่อยมานี่เราจะเห็นสีที่มันแตกต่างกันเลยใช่ไหม
ถูกต้อง นะครับ ครับ ครับ
เออ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูผมขอใช้คำว่าน้ำสองสีที่คลองสองแต่ไม่ใช่สองสีที่เป็นแม่น้ำสองสายนะ
ไหนจุดไหนยังไง โอ้โห เออ
เป็นสองสีที่แยกระหว่างน้ำเสียกับน้ำคลองจริงๆ
โอ้ยตายตายตาย
ตอนนี้คุณผู้ชม
นี่นี่นี่
นี่แหละฮะยังคงมีการปล่อยออกมาเป็นระลอกนี่ปล่อยแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายเนี่ยบริเวณโดยรอบก็จะมีเรื่องของกุ้งหอยปูปลาเนี่ยมันลอยอืดขึ้นมานะครับ
กลิ่นใช้ได้เลยคุณพอก้มปุ๊บนี่คือกลิ่นขึ้นมาเลยอ่ะ
ครับ ถ้าทีวีมีกลิ่นรับรองได้คุณผู้ชมจะมีความรู้สึกเหมือนกับเราสองคนแน่นอนนะครับ
โอ้ แต่ว่าวันนี้เราสังเกตเห็นว่าเอาปลาที่ตายลอยตายหายไปไหนหมดแล้วคะคุณ
ปลาเนี่ยทางด้านของเทศบาลเขามีการจับลงไปบางส่วนแล้วเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกับทางด้านของตัวแทนจากผู้ประกอบการต่างๆเดี๋ยวจะมาดูอีกทีว่า
อ๋อโอ้โอ้ ค่ะ
ท่อระบายน้ำท่อนี้เนี่ยมันมาจากที่ไหน
เออ เออ
มีคำตอบอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับนี่คือสภาพล่าสุดคุณผู้ชมจะให้เห็นกันดูว่าณเวลานี้ชาวบ้านเนี่ยไม่เคยโกหกทีมข่าวแล้วก็พูดจริงๆว่ามีการปล่อยน้ำเสียออกมา
อืม ค่ะ อืม ปล่อยเห็นแบบนี้นะคะค่ะ
ถูกต้องแล้วฮะและน้ำตรงนี้นะครับฝั่งนู้นไปคลองรังสิตประยุรศักดิ์ฝั่งนู้นไปคลองเปรมประชากร
อืม
มันเจอกันหมดที่ปทุมธานีลงแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ค่ะ
ผลเสียกระทบเป็นวงกว้างอย่างแน่นอนนะครับส่วนนี้ที่ค้างกันไว้เมื่อสักครู่มาอยู่กับเรานะครับเพราะว่าโอ้โหมันอดทนอดกลั้นกันเหลือเกินนะครับเพราะว่าทนกันมาอย่างยาวนานนี่คือประธานชุมชน
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สุดที่รักพัฒนาพี่สวยของเรานั่นเอง
ค่ะ อ่า
นะครับสวัสดีครับพี่สวย
พี่สวยเห็นบอกว่าก็ลำบากกันเหลือเกินคือกลิ่นอะไรเนี่ยมันก็มาคะคุ้งนู่นนี่นั่นลำบากยังไงเล่าให้เราฟัง
ครับ
คือกลิ่นมันเหม็นค่ะ
หน่อยพี่
ครับ
เออ
ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ
สังเกตไหมคะว่า
สังเกตว่าน้ำมันจะดำ
ครับ
ค่ะ
ทีแรกน้ำมันขาวในคลองนะคะแต่ทีนี้น้ำมันดำค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อ
อันนี้เฉพาะวันนี้ใช่ไหมฮะ เป็นมานานหรือยัง
เป็นมา4 วันค่ะ
4 วันแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะตั้งแต่วันเสาร์ค่ะ
ครับ
5 โมงเย็น
อืม
5 โมงเย็น
วันเสาร์
ก่อนหน้านี้ได้มีการถามหน่วยงานหรือแจ้งหน่วยงานในที่รับผิดชอบนี้ไหมคะ
ก็คือลงในเฟซไปค่ะ
ครับ
เออ
ว่าให้ช่วยมาดูหน่วยงานที่รับผิดชอบมาดูให้หน่อย
ค่ะ อ๋ออืม
ครับ คนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันลำบากยังไงเพราะว่าน้ำในคลองเนี่ยโอ้โหมันกลิ่นเหม็นปลา
มันกลิ่นเหม็นค่ะ
เหม็นนะคะมันเหม็นจริง
ก็ตายเห็นบอกว่ากลัวเรื่อง
ค่ะชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของกลิ่นเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
เชื้อโรคกลัวไหม
กลัวค่ะ <chuckles>
กลัวใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คือจริงๆแล้วในคลองนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าก็คือใกล้ชิดกับชุมชนมีบ้างไหมคะที่ชาวชุมชนเนี่ยมาตกปลามาหาปลาอยู่ในคลองอ๋อมีด้วย
มีค่ะมีเยอะค่ะค่ะ
ครับ
โอ้
แทบทุกวันนะคะที่มาตกปลา
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วมีกลัวบ้างไหมคะว่าก่อนที่มันจะเห็นว่าปลามันลอยตายบ้างมันก็ต้องมีบางคนเนี่ยที่ไปตกปลามาก่อนแล้วกินแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
ค่ะ เพราะ ถ้าน้ำดำมา4 วันเนี้ยไม่มีใครมาตกปลาแล้วเพราะเขาก็กลัว
ฮะ ฮะ ฮะ
จ้ะ
อืม
พี่สวยถามจริงๆอยากรู้ว่าไอ้ท่อที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยน้ำมันมาจากไหน
ก็คือมันไหลมาจากทางตลาดนะคะ
เออ
ตลาดใหญ่เราไม่พูดถึงแล้วกัน
อืม
มา
นะฮะก็จะมีตลาดใหญ่
ไม่เอ่ยชื่อนะ
ไม่เอ่ยชื่อ
แถวนี้
แต่รู้กันเลยทำไมเราถึงคิดว่ามาทางตลาดอ่ะพี่
ค่ะ เพราะว่าท่อมาจากทางโน้นนะจ๊ะ
อืมค่ะ
ครับ ลักษณะท่อมาจากทางนู้น
จ้ะ
ค่ะ
ชุมชน ทางฝั่งของหน่วยงานต่างๆรวมถึงตลาดเนี่ยเคยพูดคุยเราเคยไปถามตลาดเขาไหม
อืม
เคยไปถามไหมคือนานมาแล้วที่มันเขาปล่อยมาทีนึงแล้ว
ครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็หายไป
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เขาทำไปมาทำทีนึงแล้วก็หายไปพอที่มาคือเขาก็มาตรวจสอบดูว่าน้ำมันดีหรือยังอะไรหรือ
ทำอะไรบ้างฮะ
อืม
ยังอย่างเงี้ย พอทางเทศบาลมาน้ำมันก็ดีขึ้นหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ
พอหยุดสักพักหนึ่งก็ปล่อยมาอีกแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
คือเป็นแบบนี้ซ้ำๆจะบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
ทนมากี่ปีแล้ว
มันก็มา 2-3 ปีแล้วนะ
ที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อืม นี่อันนี้ส่วนของความทุกข์ร้อนของชาวบ้านถามอีกฝากฝั่งหนึ่งไหมเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ วันนี้มานั่งคุยกับเรามีคำตอบอย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันเล็กน้อยเนี่ยไม่เคยนิ่งดูดายนะฮะคือลงพื้นที่แก้ไขตลอดนี่แหละครับมาคุยกันแบบสบายๆนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่มาใกล้ๆกันหน่อยนะครับกับทางด้านของพี่ปิ่นประภา
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ ตรงนี้ก่อน ค่ะ
นกพลับนะครับคนนี้เป็นรักษาการหัวหน้าฝ่ายบริหารกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าโขลงคือเทศบาลท่าโขลงเนี่ยเขาจะดูแลพื้นที่ของคลองสองละแวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยคือเห็นสภาพของน้ำเสียหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือเนื่องจากในได้รับมอบหมายจากผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าโขลงนะคะ ก็คือเราได้มีการตรวจสอบตั้งแต่เช้าแล้วว่าเส้นทางระบายน้ำเนี่ยมาจากที่ไหนนะคะ เราก็เข้าไปดูในส่วนของตลาดไทยแล้วก็ตลาดไอยาลา
ครับ
ซึ่งในส่วนที่การบำบัดของน้ำเนี่ยเขาก็มีระบบบำบัดน้ำอยู่ เราก็ยังต้องตรวจสอบอยู่ว่ามันมาจากที่ไหนแน่นะ
อืม
ครับ
คะ เพราะว่าการที่เราเข้าไปดูแล้วก็ไม่ได้ปล่อยเป็นน้ำสีดำเหมือน
อืม
อืม
ที่เราพบเห็นในท่อระบายน้ำ
อืม
และในช่วง 2 วันดังกล่าวนะคะเราก็มีฝนตกหนัก อาจจะทำให้มีการน้ำ หรือดินที่มันค้างท่อเกิดการระบายออกมาก็ให้
อืม
ครับ
เกิดเป็นสีดำขึ้นมาได้นะคะ
อืม
ซึ่งทางผู้บริหารได้นัดหมายกับผู้ประกอบการในพรุ่งนี้นะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบของท่อระบายน้ำแล้ว
อืม
อืม
ก็เรื่องการบำบัดน้ำเสีย ถ้าหาก
อืม
ค่ะ
ไม่ดำเนินการเราก็มีมาตรการทั้งจำและปรับนะคะ ตามมาตรการของพรบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ขออนุญาต
ที่ดำเนินการค่ะ
ขออนุญาตถามแทนประชาชนประชาชนบอกว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจน้ำมันก็ใสอะสิ
อา
แต่เอ๊ะมันมีวิธีการสุ่มตรวจหรือไปตรวจแบบไม่ทันตั้งตัวบ้างไหมคะจะได้แบบไม่มีการตระเตรียมล่วงหน้าอันนี้หนูถามแทนประชาชนนะหนูไม่ได้ถามเองนะ
ค่ะ แต่เมื่อเช้าเราก็ไม่ได้แจ้งผู้ประกอบการก่อนนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
เราไปตรวจทั้งสองที่
อืม
ค่ะก็คือลงเข้าไปตรวจเลยแล้วก็เพียงแต่ว่านัดให้เขามาเปิดบ่อบำบัดให้เราดูเท่านั้นเองค่ะ
อืม อืม
ซึ่งนโยบายก็คือเราพรุ่งนี้เราจะนัดผู้ประกอบการทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวข้องเพื่อที่ตรวจสอบทั้งเส้นทางว่าจากที่ใดบ้างนะคะเราถึงจะสามารถที่จะระบุได้ว่าน้ำเสียมาจากที่ไหนซึ่งในช่วงวันนี้นะคะเวลาบ่าย
ค่ะ ค่ะ
3 โมง
ครับ
เราก็มาบำบัดน้ำเสียเบื้องต้นโดยการปล่อยน้ำ EM จำนวน
อื
3,000 ลิตรนะคะ
ม
อืม
เพื่อบำบัดในคลอง2ให้ก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วถึงเราจะทำพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะมีข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปพูดคุยกับตลาดแห่งหนึ่งมาแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูก็คล้ายๆกับว่าก่อนหน้านี้มีการยอมรับไกลๆว่าเส้นทางน้ำเสียเนี่ยมาจากตลาดแห่งหนึ่งเนี่ยพี่สาวบอกไว้
ค่ะ ค่ะ
ทราบข้อมูลไหมคะตรงนี้
ในส่วนที่ผู้ประกอบการลงมาในพื้นที่นะคะก็ไม่ได้แจ้งเรา
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้ามีได้รับเรื่องร้องเรียนเราจะลงไปพบผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะที่ท่านผู้บริหารจะดำเนินการให้อย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
พอดีว่าวันนี้มันเป็นช่วงที่เราตรวจสอบเรายังไม่พบ
อา
ในการตรวจสอบน้ำที่แท้จริงนะคะ
ค่ะ แสดงว่าได้ข้อมูลใหม่แล้วนะคะพี่สาวเนาะว่ามีเจ้าหน้าที่ลงมาละเผื่อได้ข้อมูลใหม่จะได้ตีวงแคบว่าสรุปเนี่ยน้ำเนี่ยมาจากโรงงานไหนมาจากตลาดไหนแล้วเสียหรือไม่อย่างไร
อา อา ครับ
ค่ะ
กี่โมงนะครับที่พรุ่งนี้จะพูดคุยกัน
ค่ะ นัด 9 โมงเช้าค่ะ
9โมงเช้าได้
9โมง
ค่ะ
คำตอบ
เช้า
ในการตรวจสอบ
ค่ะ
โอเค
อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผลมันจะออกมาอย่างไรและก็ระยะยาวเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรต่อไปด้วย
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาต
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะนะคะ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับกับทางเทศบาลเมืองท่าโขลงและก็ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ด้วยขอบคุณคุณครับ
ค่ะ โอ้ยัง